รักแรกแพทคบตากล้องสามปี งงรักจบเร็วแม้แต่งงาน เผยวีรกรรมดังอย่าคิดว่าเป็นดาราโง่ๆคนเฮี้ยก็คือคนเฮี้ยครับแพทรั่นแรงมากแม่เอมต้องมาเจอกับสาวแพทณปภาครับอะไรจะเกิดขึ้นเอมตามใจตุ๊ดครับวันนี้ต้องมาเป็นพ่อหลวงความรักของแม่แพทครับคุณแม่ลูกหนึ่งพร้อมกับมาเผยความรักครั้งแรกครับตอนอยู่ปีหนึ่งช่วงเข้าวงการใหม่ๆสาวแพทนะครับเผยว่าแอบชอบพี่ตากล้องรู้จักและคบกันมาสามปีขณะแต่งงานมีผัวยังอยู่กับผัวไม่ได้ถึงสามปีเลยก็งงตัวเองเหมือนกันว่าทำไมครั้งนั้นได้นานถึงสามปีหลังจากนั้นก็ไม่เคยได้เลยแต่งงานก็ปีกว่าๆผู้ใหญ่ก็มักจะชอบบอกว่าเวลาคบใครก็ให้ดูนานๆสันดานจะได้ออกลายมันจะได้ขึ้น พอเรามามีชีวิตเองจริงๆคนเฮี้ยมันก็คือคนเฮี้ยแม่แพทเผยสาวแพทนั้นยังเผยวีรกรรมเปรี้ยวๆสมัยสาวๆเคยยกพวกตบกันจนเป็นข่าวใหญ่ว่าคนมาด่ามาท้าเราเพราะคิดว่าเราเป็นดาราห่วงภาพลักษณ์มากก็คือเป็นจุดอ่อนของดารา ทำให้มีคนมาด่าเราเราก็บอกว่ามาสิ มาด่ามาท้าน้องเราเราก็ไปเลยจะได้รู้ว่าอย่ามาเล่นกับเรา ตอนนั้นก็มาท้าน้องนับคือน้องนับอ่อนกว่าเราตั้งสิบสามปีทำไมมาท้าเด็กเราก็งงเขาบอกไม่ให้เรายุ่งเราก็ยืนดูอยู่ในวงนอก นั่นก็คือสนามรบแพทย้อนเล่าอดีตแบบดุเดือดครับอยากออกรสติดตลกว่าคือเราไม่ได้บอกให้ใครไปตบใครแต่เขาบอกว่าอย่าทำอย่างนั้นอย่าคิดว่าเราเป็นดาราโง่ๆสาวแพทณปภากล่าวทิ้งท้ายครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ